สวัสดีค่ะพี่น้องมาจ้ามาจ้าเพิ่งเสร็จจ้าพี่น้องขนมจีนน้ำยาตีนไก่ มาจ้า มาจวดนำกันพี่น้องมาจวดนำกัน ดูเส้น แตงดอง สวัสดีค่ะ พี่น้องมาจ้ามาจ้ามา กินขนมจีนน้ำยาตีนไก่เนาะค่ะเนาะตีนใหญ่ๆ ผักเราก็มี พริกหวานพริกหยวกค่ะพี่น้อง แตงดอง นี่ค่ะต้น นี่ค่ะ หอมแล้วก็สาระแหน่เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผักค่ะพี่น้อง เพิ่นก็อาจสิเก้ก้าละมั้งพี่น้อง นี่ค่ะ อาทิตย์นี้เดนมาร์ก แซ่บพี่น้อง ขาดไม่ได้ค่ะ ขนมจีนขาดไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง เดือนหนึ่งต้องกินอยู่ประมาณ3เทื่อพุ่นละมั้ง ขนมจีนตีนไก่ เดือนหนึ่งกินอยู่ประมาณ3ครั้งค่ะ มาค่ะ กลับไทยนี่แหละสิกินให้สะใจไปเลยพี่น้องผักอะ ถามว่าอยู่นี่ผักแพงไหม ก็พอกินได้ค่ะ ไม่ถึงขนาดแพงพี่น้อง แต่ มันไม่มีผักที่เราอยากกินไงพี่น้อง มันหากินยาก แตงดอง สอนผักพี่น้องโอ้ยงามค่ะ เมื่อเช้านี้ไปเติมน้ำมันรถ พี่น้องรู้ไหมน้ำมันขึ้นมา 10ขึ้นมาอีก2โคนค่ะวันนี้ป๊าดเกือบ18เลยพี่น้อง ค่าครองชีพ เดนมาร์กตอนนี้ แพงมาก แพงมากค่ะค่าครองชีพ เพราะว่า หนึ่งน้ำมันแพงเนาะค่ะเนาะ คิดดูน้ำมันอ่ะน้ำมันพืชที่เราจะทอดอ่ะอาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่แล้ว17อาทิตย์นี้ขึ้นมาเป็น25โคนค่ะพี่น้อง พี่น้องคิดดูอ่ะ ถามว่าน้ำมันพืชเราจำเป็นไหม ก็ต้องใช้ค่ะพี่น้องบางครั้งเนาะค่ะเนาะ ค่าครองชีพเดนมาร์กตอนนี้พุ่งขึ้นสูงมากค่ะ พุ่งแบบจวดเลยค่ะ ต้องใจสิได้กลับไปเมืองไทย พาสามีไปทำนา พาลุงไปปลูก ข้าวเลี้ยงปลา ค่าครองชีพ ตอนนี้เงินเดือนกับค่าครองชีพ มันไม่ balance กันเลยค่ะพี่น้อง ประหยัดขนาดไหนก็เอาเหอะ ค่ากับข้าว อาทิตย์ละพันไม่พอค่ะ ค่ากับข้าว ประหยัดขนาดไหนอาทิตย์ละพันก็ไม่พอค่ะพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าของมันขึ้นมาเยอะมาก 5-6 โคนต่อชิ้น บางชิ้นเป็น10 โคนเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ ยุโรป จะขาดแคลนอาหารเหมือนเขาว่าไหม เหมือนจะจริงค่ะพี่น้อง เหมือนจะจริงเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปซูเปอร์ มาร์เก็ตมา ข้าวน้ำมัน ของทุกอย่าง คือเขาเรียกอะไรอะ เกลี้ยงแผงเลยค่ะพี่น้อง กระดาษทิชชู่ ของใช้ที่จำเป็น จะเกลี้ยงแผงค่ะพี่น้องจะไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยุโรป มีปัญหาค่ะพี่น้อง ค่าครองชีพสูงแล้วก็ เหมือนกับอาหารจะขาดตลาดผักผลไม้เงี้ยถ้าของนำเข้าจากต่างประเทศอ่ะ เหมือนกับมาจากประเทศอื่นอ่ะ แล้วก็จะล่าช้า ของจะล่าช้ามาก เนาะค่ะเนาะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้า เป็นพวก ข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ย เป็นพวกของที่แบบ แป้งอย่างเงี้ยค่ะ แป้งที่มาทำกับข้าวอะไรเงี้ย ค่ะ ส่วนมาก จะขาดตลาด เพราะว่าคน เขากักตุนของไว้ค่ะ มันเขาข่าวบอกว่ายุโรปจะขาดแคลนอาหาร ดูแล้วก็ จะเป็นไปได้แล้วตอนนี้ 70%ค่ะ แล้วค่าครองชีพ สูงมากค่ะ เดนมาร์กตอนนี้คนหันมาปั่นจักรยานเยอะมากค่ะพี่น้อง เพราะว่า น้ำมันไม่ไหว น้ำมันนี่ไม่ไหวเลยค่ะ ใครไปทำงานไกลนี่น้ำมันไม่ไหวค่ะพี่น้อง เข้าใจค่ะ เข้าใจทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ เข้าใจทุกๆแรงงานทุกๆครอบครัวค่ะ ค่าครองชีพ สุดยอดเลย ได้ยินแต่คำโบราณว่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มาเป็นจริงค่ะพี่น้อง หรือว่ามันจะเป็นจริงเหมือนคนโบราณพูดไว้ ทำใจค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะพี่น้อง มาค่ะเนาะ ซื้อเท่าที่จำเป็นค่ะตอนนี้ เสื้อผ้านี่ยิ่งไม่ได้ซื้อเลยค่ะพี่น้อง เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ชอบมานี่เป็นตั้งแต่โอ้โหนานมากค่ะ ธรรมดานี่จะไม่พลาด ตอนนี้แทบจะไม่ได้แบบ คิดอยากจะซื้อเสื้อผ้าเลยไม่คิดที่อยากซื้อแบบ บอกตรงเลยว่าแบบ เห็นสภาพแบบนี้แล้วแบบ บอกเลยว่า เปื่อยเปื่อย มาเด้อใครนั่งน้ำลายไหลน้ำหนัก กินไปพูดไปค่ะพี่น้อง กับค่าครองชีพในต่างแดนนี่แหละ ค่าไฟเปลี่ยนบริษัทใหม่แล้ว ของเดนมาร์ก มีจดหมายมาที่แล้ว สงสัยเขาจะหันมาขี่รถมาเหมือนอะไร เขาเรียกอะไร50-60 ปีที่แล้วอ่ะขี่รถม้า ไม่แน่หรอกค่ะเดนมาร์กอาจจะแบบ แล้วเดนมาร์กเขาเคยมีด้วยนะคะทุกวันอาทิตย์เขาจะไม่ให้ขับรถสมัยก่อนแฟนบอกแฟนลุงเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ทุกวันอาทิตย์ อิ่มพี่น้อง เมาท์มอยไปด้วยกินไปด้วย นี่ยังก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะชีวิตในต่างแดนโอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ